พี่ชื่อพัชค่ะ เออการที่ได้รู้จัก ebay ที่ครูเต้สอนนะคะ คือว่าเปิดเน็ตมานะคะ แล้วก็เจอสนใจก็เลยโทรมาถาม เรื่องการสอนของครูเต้ ครูเต้เป็นคนใจดีมากค่ะ เออสามารถตอบคำถามที่ที่เราถามไม่เข้าใจและถามซ้ำแล้วซ้ำอีกครูเต้ก็ตอบได้อย่างอย่างอารมณ์ดีเลยค่ะ การสอนของครูเต้เป็นการสอนที่คิดว่า ละเอียดนะคะ เพราะว่าจากคนที่เคยไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็พอรู้ค่ะ พอเข้าใจจากการสอนนี้ เรื่องถ้าถามว่าคุ้มไหมกับค่าเรียนเท่านี้ เราต้องถามก่อนว่า เออการจ่ายค่าเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย กับการที่ครูเต้ต้องมาเสียเวลาให้กับเราเป็นวันๆ ซึ่งไม่รู้กี่วันกว่าเราจะรู้เรื่องกว่าเราจะเข้าใจนี่มันมันเกินคุ้มค่ะ ถ้าหากว่ามีเพื่อนที่สนใจก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนกับครูเต้ค่ะ เพราะเป็นการประหยัดหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องเงินทองแล้วก็ เรื่องการสอนด้วย นะคะ เพราะครูเต้นี่ใจดีมาก